สวัสดีครับ พบกับผมในรายการอาทิตย์ปกตินั่นก็คือชื่อผมเองละครับ และตอนนี้ ถ้าคุณ ผมจะแนะนำในคลิปนี้ชื่อว่า สิบวิธีที่จะแก้ปัญหาในเรื่อง การ ถูกทำร้ายหรือรังแกในโรงเรียนนะครับ หรือนอกโรงหรือไม่ใช่ใน ในโรงเรียนของเรานะครับ ถึงเราจะไม่ทำเป็นแบบนั้นแล้วครับ แต่เราก็จะบอกนะครับ วิธีที่หนึ่ง ถ้าเราโดนรังแกในโรงเรียน หรือมีคนหาเรื่องเรา เราจะใช้วิธี ถ้า เราต้องรีบวิ่ง ไปบอกคุณครูให้ให้แจ้งให้ทราบครับ ส่วนวิธีที่สอง วิธีที่สอง ควรไม่ไม่ตอบตกลงในการ ในการต่อยกันหรือต่อสู้กัน นั่นอาจจะทำให้เราเจ็บตัวได้ครับ วิธีที่สาม เดินเลี่ยง เดินหนี หรือว่าเดินหนีนะครับ ให้พอเขามาด่าเราหรือมาชวนเราต่อย หรือต่อสู้กันนะครับ มาชกหรืออะไรนะครับ ให้เราเดินหนีทันที วิธีที่สี่ เออ ที่จริงมีห้าข้อครับ เฮ้ย ห้าคำถามครับ ส่วนอีกห้านะ ผมนึกไม่ออกครับ ส่วนวิธีที่ห้านะครับ วิธีอะไรเอ่ย ครับครับ โอ้ยคลิปนี้ไม่รวยว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ขอโทษครับขอโทษครับพอดีเขามาส่งจดหมายครับเนี่ยพอดีผมอยู่บ้านคนเดียวนะนี่คือ ส่งจดหมายครับส่งจดหมายครับ เออพอดีอะส่วนวิธีที่ห้านะครับ ก็ เป็นเกี่ยวกับ อ่า เมื่อเราเจอคนท้าต่อยมาเยอะๆ แต่ถ้าคุณครูอยู่ข้างๆ หรือเพื่อนให้ช่วย ให้รีบบอกเพื่อนให้บอกคุณครู ก็คล้ายๆกับข้อหนึ่งแหละครับ แต่ว่าอันนี้คือแต่ถ้าเราไม่มีคนอื่นนะ ข้อหนึ่งก็ไม่มีเพื่อนหรืออะไรนะผมเพราะเราต้องไปวิ่ง ขอบคุณครับในรายการอาทิตย์เป็นหนีนะครับ เออถึงเมื่อกี้จะนานไปหน่อย แต่ขอให้รับชมเองนะครับ ขอบคุณครับ